พระคาถาหัวใจพญาครุฑ เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาดสามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยได้ทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่เข้ามาใกล้ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาหัวใจพญาครุฑ จะอะภะคะ กะยะพะตังวะโมทุทันตานังพยาจิตสุบันครุทานังนระปูชิโต โสละโลปัจจจายะทิมหิมหาลาภังพระวันตุเม ด้วยบารมีขององค์พญาครุฑ จะช่วยให้นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ท่าน ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภ นานาประการสัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดมิกล้าเข้ามาทำร้าย